เกษตรกรได้เฮ ปลูกไม่ทันยังมีเวลา ขยายเวลาขึ้นทะเบียนรับเงินเยียวยา 15,000 บาท จากกรณีที่มีการกำหนดระเบียบปฏิบัติในการขึ้นทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกรจากรัฐบาล 5,000 บาท ระยะเวลา 3 เดือน ว่าจะต้องมีพืชอยู่ในที่ดิน 15 วัน ถึงจะสามารถลงทะเบียนได้ แต่พบว่าเกษตรกรประสบภัยแล้ง ปริมาณน้ำน้อย ฝนยังไม่ตก ส่งผลให้ชาวนายังไม่สามารถทำนาได้นั้นนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร กล่าวถึงการขยายเวลาการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจากเดิมต้องดำเนินการ ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เป็นวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ว่า สาเหตุการขยายเวลาเนื่องจากมีเกษตรกรจำนวนหนึ่งไม่สามารถเพาะปลูกหรือเพาะปลูกไปแล้ว แต่เมื่อถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ยังไม่ครบ 15 วัน ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ทำให้แจ้งการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เพื่อรับสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรไม่ได้จึงเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ได้แก่ เกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรและมีข้อมูลอยู่ในฐานทะเบียนเกษตรกรแล้ว แต่ไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลปีการผลิต 2562/2563 และเกษตรกรที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยให้มารับแบบทบก.01 ไว้ก่อน ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ จากนั้นเมื่อเกษตรกรปลูกพืชแล้วไม่น้อยกว่า 15 วัน จึงแจ้งยืนยันที่สำนักงานเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกและตรวจสอบตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขการขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรต่อไป ทั้งนี้กรมส่งเสริมเกษตรกรจะส่งรายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก.ในฐานะนายทะเบียน จากนั้นจะส่งรายชื่อให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ไม่ให้ซ้ำซ้อนกับการรับสิทธิ์อื่นๆของรัฐบาล หากผ่านเรียบร้อย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.จะจ่ายให้เกษตรกรรายละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ผ่านบัญชีธนาคารที่เกษตรกรแจ้งไว้ ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ